Mountain Dew?
Squads. There's loot on the horizon for however you find victory. For the combat chauffeurs. For those who strike from above or from below. For the experts in pan-to-pan combat. Whether you're taking a leap of faith or just aren't afraid of a close call, fuel your path to winner, winner chicken dinner with ice cold Mountain Dew and with exclusive loot from Mountain Dew fuel stations, spawning on a map near you.
สวัสดีครับคุณผู้ชม เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาตามหาตู้กดน้ำอัตโนมัติของ Mountain dew นะครับ อ่าซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาในเกม pubg mobile นะครับนั่นก็คือกิจกรรมนี้นะครับคุณผู้ชม โดยที่เราต้องทำการตามหาตู้กดน้ำอัตโนมัติของ Mountain dew ในแผนที่ e l e n g e l นะครับ แล้วก็เราก็จะได้เป็นนี่ครับเป็นกระป๋องน้ำของ Mountain dew อันนี้นะครับ อ่าแล้วก็เมื่อเราทำการสะสมครบตามจำนวนนะครับ เราสามารถนำมาแลกเป็นไอเทมต่างๆได้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร่มนะครับ หรือว่าจะเป็นเสื้อตัวนี้เลย อ่าซึ่งเป็นเสื้อที่ตัวละครของผมใส่นะครับ <laughs> บอกได้เลยว่าเท่มากเลย อ่าสำหรับใครที่อยากได้เสื้อ Mountain dew เท่ๆแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าตู้กดน้ำอัตโนมัติของ Mountain dew เนี่ยมันจะมีที่จุดไหนบ้างนะครับโอเค งั้นเราไปตามหากันเลยครับคุณผู้ชม ไปครับผม โอเคครับสำหรับจุดแรกที่ผมจะลงนะครับนั่นก็คือโรงเรียนนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่มีตู้กดน้ำอัตโนมัตินะครับคุณผู้ชม อ่าโดยที่เจ้าตู้กดน้ำอัตโนมัตินี้นะครับ มันจะมีกระจายเยอะแยะมากมายอยู่ในแผนที่ e l e n g o นะครับ แต่ว่าบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่ามันสุ่มเกิดนะครับคุณผู้ชม บางทีเราอาจจะเจอแต่ว่าบางทีเราก็อาจจะไม่เจอนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วย โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตรงจุดที่โรงเรียนเนี่ยมันจะมีหรือเปล่านะ โอ้ยเดี๋ยวนะมีคนด้วย ต้องจัดการคนก่อนครับจังหวะนี้ โอเคเรียบร้อย แตกหนึ่ง รู้สึกว่าจะมีบนดาดฟ้าด้วยนะครับ อ้าว <laughs> โดดลงมาทำไมเนี่ย ตายเลย โอเค หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้นะครับว่าไอ้ตู้กดน้ำอัตโนมัติ Mountain dew นี่มันอยู่ตรงจุดไหนนะครับ เพราะงั้นเราต้องทำการเดินหาสักหน่อยครับคุณผู้ชม เอ้ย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 เสียงเท้า อ๋อ อันนี้บอทครับ โอเค นี่ไง โอ้โห เจอแล้ว เอ้า นี่บอทตัวนี้ อืม เจอสักทีครับคุณผู้ชม อยู่ตรงตึกนี้นี่เอง เย้ <laughs> ยังจะมีคนอยู่อีกเหรอเนี่ย โอ้โห คนอย่างเยอะเลย ตอนนี้เราเจอแล้วนะครับสำหรับตู้กดน้ำอัตโนมัติตู้แรกของเรานะครับ อยู่ที่โรงเรียนนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ อยู่ตรงจุดนี้เลย ตรงอาคารหลังเล็กนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เป็นตู้สีเขียวๆ แล้วก็มีคำว่า Mountain dew โอเค หยอดเหรียญ <laughs> โอ้โห ได้เป็นกระเป๋าสามด้วย แล้วก็เป็นกระป๋องน้ำ Mountain dew วันนี้นะครับคุณผู้ชมที่เราต้องใช้ในการแลกไอเทมนั่นเองนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดแรก โอเค เจอสักที อ่า รอบนี้ โห หานานมากคุณผู้ชม อยู่ริมทะเลเลยอ่ะ เนี่ยครับ อยู่ตรงปั๊มน้ำมันตรงจุดนี้นะ โอเค เก็บมาครับ ได้มาอีกหนึ่ง อ่า แล้วก็ตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่โรงพยาบาลนั่นเอง ก็จะมีตู้กดน้ำอยู่ตรง ตรงกลางระหว่างโรงพยาบาลนะครับคุณผู้ชม อยู่กลางๆเลยอ่ะ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ รอบนี้ได้มาสองกระป๋อง โอเค คราวนี้ผมจะลงมาดูตรงจุดที่เป็นปั๊มน้ำมันนะครับคุณผู้ชม มาดูว่าจะเจอหรือเปล่า นี่ไง เอ้ย แนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะมาตามหานี่แนะนำให้ลงตรงจุดที่เป็นปั๊มน้ำมันนะครับคุณผู้ชม มันจะหาง่ายกว่าจุดที่เป็นบ้านนะ เนี่ยครับคุณผู้ชม หนึ่งตู้ตรงนี้เลย หยอดเหรียญ เย้ <laughs> มีคนขับรถด้วย โอเคดีนะครับที่เขาขับไป โอเคหาปืนก่อนแล้วกัน เอาละครับ แล้วก็ตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะมีตู้ Mountain dew เช่นกันนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับปั๊มน้ำมันเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ตู้กดน้ำสีเขียวอันนี้นะครับคุณผู้ชม รอบนี้นี่เราเจอสองตู้ที่อยู่ใกล้กันเลยนะครับ ดวงดีมากเลย โอเคครับ ก็สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมาฟาร์มตู้กดน้ำอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถมาฟาร์มกันได้นะครับ ก็แนะนำเป็นวิธีการนะครับ นั่นก็คือ โดดลงมาในจุดที่น่าจะมีตู้กดน้ำนะครับ แล้วก็เมื่อเราทำการเก็บน้ำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ฆ่าตัวตายเนาะ เป็นวิธีที่น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันสามารถเก็บได้เรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้ากระป๋องน้ำ Mountain dew นะครับ มันไม่มีจำกัดนะ ก็เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันมีจุดไหนบ้าง ก็ให้คุณผู้ชมดูจุดสีเขียวในแผนที่นะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ <laughs> เยอะมากเลย ก็ให้คุณผู้ชมเลือกแล้วกันนะครับ ว่าจะลงตรงจุดไหนนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่ามันสุ่มเกิดนะครับสำหรับเจ้าตู้กดน้ำอัตโนมัตินะครับคุณผู้ชม ก่อนจากกันนะครับ แถมสักหน่อยนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีแถมเนี่ยมันไม่ใช่ CrkzTV นะครับ ก็ อ่าเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดู ห้องลึกลับนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเจ้าห้องลึกลับนี้นะครับ มันจะอยู่ในจุดนี้นะครับคุณผู้ชม จุดที่เป็นบ้านเยอะๆตรงจุดนี้เลย หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับคุณผู้ชม อ่าโดยที่ให้คุณผู้ชมเข้ามาในบ้านหลังนี้นะครับ มันก็เป็นบ้านทั่วๆไปเหมือนบ้านทั่วไปใช่ไหม แต่ว่าคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมสังเกตตรงจุดนี้นะครับ นี่คุณผู้ชมตรงจุดนี้เลย เมื่อเราทำการยิงนะครับคุณผู้ชม อ่า <laughs> มันก็จะมีห้องลึกลับที่อยู่ใต้ดินเลยนะครับคุณผู้ชม นี่เป็นห้องลึกลับตรงนี้นะครับ ซึ่งภายในห้องนะครับ มันก็จะมีไอเทมให้เราเก็บนะครับคุณผู้ชม ซึ่งมันจะเหมือนกับในเวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมี story นะครับนั่นก็คือ จะเป็นจุดที่ใช้ในการกบดานของสายลับนั่นเองนะครับคุณผู้ชมในช่วงสงครามโลกนะ แต่ว่าในเวอร์ชันมือถือเนี่ยมันเป็นห้องโล่งๆไม่มีอะไรเลยนะครับคุณผู้ชม อ่าแล้วก็เราสามารถออกได้อีกทางหนึ่งนั่นก็คือทางนี้นะครับคุณผู้ชม ตรงหลังบ้านนั่นเอง โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม โอเคครับ หาครบสักที หานานมากเลยคุณผู้ชม กว่าจะครบ สิบห้า อัน เอาละครับ ผมจะเอามาแลกเสื้อ สีเขียวตัวนี้เลย ซึ่งเป็นเสื้อที่ใช้ได้ ห้า วันเท่านั้นนะคุณผู้ชม โห น่าเสียดายมากเลย น่าจะถาวรนะ นี่ครับ เสื้อตัวนี้เลย โอเคครับคุณผู้ชม สำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม